สวัสดีค่ะทุกคนจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราพาไปเที่ยวอาริโซนานะคะ วันนี้เราก็ขับมาถึงเขตของ Utah แล้วค่ะ ซึ่งตอนเช้านะคะเราก็ไปเดินเล่นจากแถวแถวที่พักนะ มีผ่านเขื่อนนี้ด้วย ซึ่งแม่น้ำเนี่ยเป็นสีดำหมดเลยแบบน่าประทับใจมาก แผนของวันนี้ของเรานะคะก็คือไป Zion National Park นะ
ใช่เห็นตอนการกำลังกินน้ำนะชิมน้ำแล้วเป็นไงบ้าง
มันเค็มอ่ะ
เค็มหมู
อาจจะเค็มที่มีว่า
Riverside Walk ความยากระดับ baby
ง่ายสุดละ
Easy อันไหนที่เรียกว่า Temple นะ ตรงเนี้ยเหรอ
Zion Park นี้นะคะ park ที่เที่ยวได้ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนก็คือจะเป็นต้นไม้เยอะๆ แต่ว่าตอนที่เราไปอ่ะคือจะเข้าหน้าหนาวนะคะเดือนธันวาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อะไรนะ มีพยาธิปะเธอ ตรงนี้
ต้นไม้เนี่ยก็คือจะเป็นแบบต้นไม้ผลัดใบไปหมดแล้ว แต่ก็คือยังได้วิวสวยอยู่
0.5ไหม
ซึ่ง
หรือ1
roommate ของเรานะคะ ก็คือเพื่อนร่วมทริปของเราเนี่ยบอกว่าชอบที่นี่มาก เพราะว่าเห็นไหมจะมีทาง trail ที่แบบเดินเล่นริมแม่น้ำได้นะคะ ก็คือบรรยากาศดีมากๆเลย แล้วก็National Park เนี่ยคือมีสัตว์ป่าเยอะด้วย อย่างในคลิปนี้เนี่ยเราก็คือจะมีกวางนะคะ
ใครอยากจะมาก็แนะนำให้ไป น้ำตกเอราวัณนะคะ
ล่ากวางกัน
อ้าว
อ้าวไม่
เขาชนกันแหละ มันคือตัวผู้ทั้งคู่ปะ
ใช่มีเขา
Zion National Park เนี่ยเป็น National Park ที่มี trail หลายจุดเลยนะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ให้เราขับรถไปนะคะ เพราะว่า National Park ในอเมริกาเนี่ยด้วยความที่มันใหญ่มากอะ่ะ ก็จะมีความหลากหลาย แล้วก็ มีที่เที่ยวหลาย ๆ จุดนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะให้เราอะสามารถที่จะขับรถตัวเองไปตรงจุดนั้น แล้วก็เขาจะมีที่จอดรถให้แล้วก็ไปเที่ยวได้ แต่ว่า Zion National Park เนี้ยก็คือส่วนใหญ่อะก็คือจะต้องนั่งรถบัสไปนะคะเขาก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแบบเหมือนไปจอดรถตรงที่ที่เขาให้จอด ซึ่งมีที่จอดรถค่อนข้างจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่อะเขาก็เลยเหมือนพักตรงนอก National Park มั้ง แล้วเขาก็เหมือนปั่นจักรยานเข้ามาใน park ตอนช่วงเช้า แล้วก็นั่งรถบัสนะคะ คือข้อเสียของการนั่งรถบัสคืออะไรรู้ไหม ก็คือแบบต้องรอคิวนานมากเลยนะคะ คือรถบัสอะมันมาเรื่อยๆก็จริง แต่ว่าเนื่องด้วยจำนวนปริมาณนักท่องเที่ยวที่มันเยอะ แล้วทุกคนต้องนั่งรถบัสอะมันก็เลยทำให้ ตอนนั้นที่เรารอ คือเราก็รอเป็นชั่วโมงเลยนะ กว่าจะนั่ง รถบัสไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้องเผื่อเวลามาที่นี่นิดนึง หรือไม่ก็ พักใกล้ๆ แล้วก็ มาตั้งแต่เช้านะคะ จะได้แบบเหมือนทันรถรอบแรกๆ คนไม่เยอะมาก มีที่ให้จอดรถนะคะ แล้วก็จะได้เดินทุก trail ให้ครบด้วย ตอนที่เราไปอ่ะ คือเราไปสายนิดนึง เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็เลย เดินได้แบบ 2-3 trail เองมั้งในช่วงบ่ายนะคะ ก็คือแอบเสียดายเพราะรู้สึกว่าที่เนี่ยสวยแล้วก็เดินเล่นแบบชิลๆ เพราะว่า ทางเดินหรือว่า อะไรพวกนี้คือมันไม่ชันมาก มันไม่ได้เหนื่อยมาก แต่ว่า เอ๊ะแต่เหมือนเพื่อนเราอะค่ะ ก็คือไป trail ที่มันค่อนข้างที่จะ challenging เหมือนกัน ชื่อว่า Angel Landing คือมันจะเป็น trail ที่แบบเหมือนขึ้นภูเขาไปได้ ก็คือแบบ ถ้าเกิดใครชอบ hiking มากๆนะคะ ที่นี่ก็คือดี แต่ อาจจะเผื่อเวลามาแบบ2วันก็ได้ ยังไงก็คุ้มแน่ๆนะคะ เยี่ยม อีกอย่างที่จะเน้นย้ำตอนที่มาเที่ยว National Park ของอเมริกานะคะ เนื่องด้วยแต่ละ park เนี่ยเขามีความใหญ่โตมโหฬารมากๆเลย แล้วก็ ก็จะไม่มีอาหารข้างในด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมอาหารเข้าไป นะคะ แต่ว่าห้ามทิ้งขยะข้างในนะ ก็คือเหมือนแบบเราอาจจะห่อแซนด์วิชไปหรือว่าเอาโปรตีนบาร์ไปก็ได้ ก็คือเป็น trick ที่จะทำให้อยู่ได้ทั้งวัน แล้วก็ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องเดินทางออกมานอก park เพื่อที่จะแบบมากินอาหารเที่ยงอ่ะ มันก็คือจะเสียเวลาไปอีกแบบชั่วโมง2ชั่วโมงเลยทีเดียวเชียว
ก็บนหัวไง
แบบ มันก็ไม่คุ้มนะคะ แบบเหมาะกับการที่จะแบบ
นี้เราอยู่ที่ Zion Park นะคะ
เตรียม อาหารไปกินดีกว่า
ก็จะเดินอีก trail หนึ่ง
ก็แพนไปที่แม่น้ำเราอยู่ที่ Lower Emerald Pool ทุกคน เชิญชม
เชิญค่ะ ไม่มีอะไรเลยน้ำที่ตกลงมาจากข้างบน
ใช่แต่เราใส่น้ำเนี่ยเขายังเย็น
น้ำขุ่นๆ ได้ไปเรื่อยๆ ใช่แล้ว
น้ำนะคะ น้ำศักดิ์สิทธิ์ <laughs> จากภูเขาสักที่ Lower Emerald Pool ของเรา นางเดินทาง1ไมล์สิ้นสุดแล้วค่ะทุกคน <laughs> มันก็ดูเหมือนแย่งหินปะ หาฝนตก
จากสวงสวรรค์
ถึงเรียกว่า Emerald
สี่มั้ง
ไม่สีเขียว
อืม
Rockfall area do not linger unstable rock above
นู่นน่ะตรงนู้นน่ะหินตกยังมีร่องรอยหินตกอยู่เลย
อุ๊ยน่ากลัวมากไม่ไปดีกว่า
เออ ปะกลับ เห็นแล้วนะคะ
แล้วไม่เจอน้ำ
เหมือนน้ำอะไรรู้ไหม
อืม
น้ำแบบในละครที่แบบว่า
ฝน
ฝนตกแล้วพระเอกเปียกฝนแล้วก็คือแค่จุดจุดนี้เลยค่ะ จุดอื่นไม่มีฝน ผู้พิชิต Lower Emerald Trail เดินตามมาเลยฮะ เป็นกว่า
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
อย่างที่บอกไว้นะคะว่าที่นี่ต้องใช้รถบัสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูเวลาให้ดีๆเลย เพราะว่ารถบัสขากลับเนี่ยก็คือจะมีช่วงเวลาที่มันหมดนะคะ
อะไร
อย่างเช่น
โอ้ โห
ที่นี่ถ้าจำไม่ผิดก็คือหมด 5 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่งคือเป็นรถบัสเที่ยวสุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปก่อน 5 โมงครึ่งนะคะ ตอนที่กลับมาที่ศูนย์นักท่องเที่ยวนะคะ เขาก็มีกิจกรรมดูดาวให้ดูค่ะ ก็เลยได้เห็นดาวพฤหัสครั้งแรก วันนี้นะคะเรามาที่ Bryce Canyon National Park นะคะ ซึ่งเป็นอีก park หนึ่งในรัฐ Utah นะคะ ซึ่ง park เนี้ยจะมีความเล็กกว่า Zion National Park แล้วก็คนน้อยกว่า เอ๊ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคนน้อยกว่า หรือเป็นเพราะว่าเราไปวันขึ้นปีใหม่พอดีนะคะ <laughs> คนอาจจะไปเที่ยวที่อื่นไม่มา National Park หรือเปล่า
อยู่บนต้น โอ้น่ารักจัง
แต่ว่าก็คือ park เนี้ยชอบเพราะว่ามันไม่ต้องรอรถบัส
โตไปแล้ว
เราสามารถที่จะขับรถเราเนี่ยเดินทางเพื่อจะไปตามจุดชมวิวจุดตางๆได้นะคะ
สวย่มาก
แล้วก็คือวิวสวยมาก คือมันเป็นเหมือนแบบ มันเป็นแคนยอนสีส้มๆ แล้ววันที่เราไปอ่ะหิมะตก โชคดีมากๆเลย เพราะว่าเราได้เห็นแบบสีส้มสลับกับสีขาว แล้วก็สลับกับสีเขียวของต้นไม้นะคะ แบบแล้วก็ท้องฟ้าใสแบบสวยมากจริงๆ ห้ามพลาด Bryce นะคะ แล้วก็หิมะตกสูงพอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู
So no.
Ooh, it's so deep here. Yeah.
That into my shoes.
ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ บ๊ายบาย